สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆคนค่ะพ้อกันกับมาดามบ้านนอก Life in Sweden อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เวลา 1 ทุ่มของสวีเดนค่ะ กับบรรยากาศอากาศอยู่ 8 องศาเซลเซียสนะคะข้างนอกค่ะ แต่ว่าอยู่ในบ้านนี่ประมาณ 20 องศาค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะพี่น้องข่อยมีหมกฮุงสุกค่ะ <laughs> หมกฮุงสุกเอามาแต่ร้านนะคะ เพิ่นเอาหน่วยดิบมาล่ะพอดีมันสุกแล้วเพิ่นก็คัดถิ่มนะคะข่อยก็เลยเอามากิน มื้อนี้ข่อยสิมาเว้าเรื่องข่อยป่วยเป็นไทรอยด์นะคะ เป็นไทรอยด์ที่บ่เป็นพิษแต่ว่าเป็นไทรอยด์กินเลือดนะคะพี่น้อง ก่อนข่อยสิพ้อกันกับพ่อใหญ่ฝรั่งข่อยนะรักษาไทรอยด์นะคะข่อยรักษาไทรอยด์อยู่ที่โรงพยาบาลขอนแก่น ศูนย์ขอนแก่นนะคะรักษาอยู่ประมาณปีหนึ่งนั่นล่ะค่ะ ที่นี่ไทรอยด์ของข่อยนะมันจะเป็นไทรอยด์เป็นก้อนนะคะ เป็นก้อนส่ำหน่วยไข่นี่ล่ะค่ะ แล้วข่อยก็จ่อย แล้วตาข่อยก็สวดออกนะคะพี่น้อง เป็นตาย้านตาย้านข่อยผู้ฮ้ายผู้ฮ้าย <laughs> อาการของโรคไทรอยด์ของข่อยนะคะ เริ่มต้นข่อยจะมีอาการเมื่อยนะคะ อ่อนเพลียเมื่อย แล้วก็หิวข้าวจนสั่นนะคะ เวลาหิวข้าวก็จะสั่น แล้วก็มีผมร่วง ผมโลนหลายนะคะ เวลาสระผมนี่จะเป็นกอบเลยนะคะ ผมโลนนะคะ แล้วก็เล็บนี่ก็หักก็กรอบนะคะ เล็บหักกรอบออกร้อนออกหนนะคะ เป็นหนาวๆร้อนๆตอนนั้นก็บ่รู้ว่าเป็นไทรอยด์นะคะ เป็นรู้สึกหงุดหงิดนะคะ อารมณ์แปรปรวนบ่อยนะคะ แล้วที่นี่ก็เลยมีคนสังเกตเห็นข่อยนะมีคอเป็นอ้อล้อนะคะข่อยก็เลยตกใจข่อยเลยคิดว่าตายข่อยต้องเป็นโรคคอพอกแน่ๆเลยข่อยก็เลยมาตรวจอยู่โรงพยาบาลขอนแก่นรามนะคะที่แรก แล้วบัดนี้พอข่อยได้ตรวจรู้ว่าข่อยเป็นไทรอยด์แต่ว่าบ่ได้เป็นไทรอยด์เป็นพิษข่อยเลยมารักษาอยู่นำคลินิกหมอสมชาตินะคะ อยู่ที่ขอนแก่นถนนลื่นล้มล่ะค่ะคันจำบ่ผิด ข่อยไปพบหมอน่ะทุกอาทิตย์นะคะ ค่ายามันก็แพงนะคะ ค่ายาอาทิตย์ละพัน อาทิตย์ละพันกว่า แล้วทีนี้ข่อยก็เลยว่ามันเปลืองข่อยเลยย้ายไปอยู่โรงพยาบาลศูนย์นะคะ ตอนนั้นข่อยก็บ่ทันได้ใช้บัตร30 บาทหรอกค่ะ ข่อยได้จ่ายค่ายา เวลาข่อยไปพบแพทย์นะข่อยก็ได้จ่ายค่ายาเดือนละครั้งละ300 300แล้วต่อมาเขาก็เลยข่อยก็เลยใช้บัตร30 บาทได้นะคะ คือตะกี้มันคล้ายๆกับว่าข่อยมีสิทธิ์รักษาโรค30 บาท บัตร30 บาทนี่อยู่แค่อยู่อำเภอนะคะ แล้วถ้าเฮาน่ะต้องการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลศูนย์จังหวัดเฮาจะต้องมีใบส่งตัวนะคะ ข่อยรักษาโรคไทรอยด์ด้วยการกินยาของโรงพยาบาลอยู่ประมาณปีหนึ่งค่ะพี่น้อง แต่ว่าไทรอยด์ข่อยน่ะแฮ่งคอโตออกโตออกนะคะ จนน่ะเป็นตาย้านนะคะ แล้วก็จ่อย หมอก็เลยบอกว่าจะต้องผ่าตัดนะคะ คันบ่ผ่าก็อันตรายนะคะ เพราะว่ามันเป็นไทรอยด์กินเลือดหมอว่านะคะ แต่ว่าข่อยก็บ่อยากผ่านะคะ เพราะว่าคันข่อยผ่าข่อยจะต้องได้ฟักฟื้นอยู่ประมาณ 3-4 เดือน แล้วข่อยก็มีภาระนะคะ ลูกข่อยก็เรียนหนังสือ ผู้ใดสิหาเงินส่งนะคะ ข่อยเลยตัดสินใจบ่ผ่าค่ะพี่น้อง แล้วข่อยก็มารู้จักกับพ่อใหญ่ฝรั่งข่อยก็เว้าเลาฟังว่าข่อยเป็นโรคไทรอยด์ค่ะ ข่อยบ่อยากผ่าเพราะว่าการผ่าตัดน่ะต้องใช้เวลาในการฟักฟื้นโดน เลาก็เลยว่าคันซั้นน่ะไปรักษาอยู่สวีเดน เพราะว่าอยู่สวีเดนน่ะบ่ได้เสียเงินนะคะ คือถ้าเฮาน่ะเป็นมาอยู่นี่ด้วยวีซ่า2 ปีแล้วเฮาจะรักษาฟรีนะคะผ่าตัดฟรีนะคะข่อยก็เลยคิดว่าสิมารักษาอยู่ประเทศสวีเดนค่ะพี่น้องพอข่อยขอวีซ่า2 ปีผ่านแล้วพ่อใหญ่เลาก็จองตั๋วให้ข่อย ก่อนข่อยสิเดินทางมาข่อยก็ไปเอายาอยู่โรงพยาบาลศูนย์ก่อนนะคะพี่น้องหวานค่ะพี่น้องหวานหวานเมื่อข่อยไปเอายาอยู่โรงพยาบาลศูนย์ หมอก็บอกว่าจะต้องผ่าตัดด่วนคันบ่ผ่าตัดอาจจะกลายเป็นมะเร็งว่าซั่นค่ะพี่น้องข่อยก็ตกใจเด้บัดนี้ข่อยว่าข่อยเลยบอกหมอว่าข่อยจองตั๋วเครื่องบินแล้วสิเดินทางวันที่23 มีนาคันสิผ่าตอนนี้คงจะผ่าบ่ได้ข่อยสิไปผ่าข่อยเลยบอกหมอว่าสิไปรักษาอยู่สวีเดน เพิ่นก็เลยบอกว่า คันไปรักษาอยู่สวีเดนอีหลี เพิ่นสิเฮ็ดหนังสือเฮ็ดเป็น ประวัตินะคะสิเอาประวัติให้ข่อยมานำนะคะพี่น้อง ข่อยก็เลยตอบหมอไปว่าข่อยบ่เอาดอกข่อยสิไปตรวจเริ่มต้นการรักษาใหม่อยู่สวีเดนข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ หมอเพิ่นก็เป็นห่วงเพิ่นก็บอกว่าคันไปถึงแล้วจะต้องรีบไปตรวจรักษาเพราะนี่ปล่อยมาโดนแล้วนะมันจะกลายเป็นอย่างอื่นหมอเลยว่าจั่งซี้นะคะข่อยก็เศร้านะคะข่อยก็กลุ้มใจคันหมอว่ามันสิเป็นเนื้อร้ายนะคะ ข่อยก็เลยมาฮอดบ้านข่อยก็เลยเว้าให้พ่อใหญ่ฟังพ่อใหญ่ก็เลยว่า เดินทางมาฮอดพี้ก่อนได้ personnummer ก็คือหมายถึงบัตรประชาชนเลขที่บัตรประชาชนแล้วเดี๋ยวสิพาไปตรวจไปหาหมอพ่อใหญ่ก็เลยว่าจั่งซี้นะคะ ข่อยก็นอนบ่หลับนะคะคันได้ยินน่ะหมอว่าคันข่อยบ่ฟ้าวรักษามันสิเป็นมะเร็งนะคะข่อยก็คิดหนักแต่ว่าข่อยก็บ่เว้าให้แม่ข่อยฟังดอกค่ะข่อยย้านเลาเป็นห่วงข่อยก็บ่เว้าให้ผู้ใดฟัง ข่อยก็ไปเอาแต่ยามาหอบหนึ่งพู้นน่ะค่ะถุงบักใหญ่หมอเอาให้ข่อย พอมาฮอดสวีเดนแล้วก็บ่ได้ไปหาหมอเดะค่ะ มาฮอดสวีเดนแล้วน่ะก็มาหารับจ้างเสียหญ้าจัดสวนเพราะอยากได้เงินน่ะค่ะลืมเรื่องเป็นไทรอยด์เลยน่ะค่ะฮอดแต่บ่สนใจเรื่องโรคเจ้าของเลย แต่ว่า อาการเมื่อยอาการใจสั่นก็ยังมีอยู่คือเก่านะคะ คอข่อยก็เริ่มยุบนะคะ เมื่อข่อยไปเอายานำหมอครั้งสุดท้ายก่อนสิมาสวีเดนหมอน่ะบอกให้ข่อยน่ะลดยาลงคันลดยาลงแล้วคอน่ะอาจสิยุบลงนะคะข่อยก็เลยลดยาลงนะคะพี่น้อง คอข่อยก็เลยลดอีหลี แต่ว่าอาการเมื่อยอาการเวลาหิวข้าวก็สั่นก็ยังคือเก่าอยู่นะคะผมก็โลนคือเก่าเล็บนี่ก็ไว้ยาวบ่ได้นะคะเล็บมันก็จะหักจะกรอบ ข่อยก็ ตั้งหน้าตั้งตาหาแต่งานนะคะ ไปเก็บหมากสตรอเบอรี่แล้วก็จัดสวน ขุดหญ้ากุนๆอยู่ซุมื้อนะคะเลาะเลาะบ้าน เพื่อที่สิ ได้เงินส่งบ้านก็ลืมเรื่องว่าเจ้าของเป็นโรคไทรอยด์นะคะแต่ว่าบางมื้อ เมื่อยๆหายใจบ่อิ่มจั่งซี้ก็คิดพ้อคำหมอว่าอยู่ว่าคันปล่อยไว้โดนน่ะสิเป็นมะเร็งนะคะ ข่อยก็เลยมาอ่านในอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะ อ่านวิธีการรักษาโรคมะเร็งด้วยตัวเองนะคะ แล้วข่อยก็เลยมาพ้อการรักษาแบบบำบัดนะคะ ข่อยก็นั่งสมาธินะคะ นั่งสมาธิทุกมื้อ แล้วก็ฝึกโยคะนะคะพี่น้อง ฝึกโยคะทุกมื้อ นั่งสมาธิทุกมื้อนะคะ ก่อนนอน เพราะว่ายามมื้อเว็นน่ะข่อยก็ไปรับจ้างนะคะ หาเงินนะคะ ค่ะ บางมื้อก็เข้าไปย่างในป่า ไปแล่นในป่านะคะ เพราะว่ามันมีถนนในป่านะคะ มื้อละ 4 กิโล 5 กิโล ทั้งย่างทั้งแล่นนะคะ ประมาณปีหนึ่งค่ะพี่น้อง ข่อยก็เลยไปตรวจเลือดนะคะ เพราะว่าข่อยน่ะปวดหัวแฮงตอนแรก เพราะข่อยเครียดนะคะ เครียดเรื่องที่ทำงานนะคะ ที่เฮ็ดให้ปวดหัวนะคะ แฟนข่อยก็เลยพาไปตรวจ ไปหาหมอ แล้วข่อยก็เลยขอหมอนะว่าข่อยอยากตรวจหาไทรอยด์ เพราะข่อยเคยเป็นไทรอยด์มาแต่เมืองไทยนะคะ เพิ่นก็เลยตรวจ พอหาหมอตรวจเลือดเบ็ดเสร็จแล้ว เพิ่นก็เลยนัดว่าอีก 1 อาทิตย์จะส่งรายงานมาที่บ้านนะคะพี่น้อง พอฮอด 1 อาทิตย์ก็มีจดหมายจากอนามัยที่ไปตรวจล่ะค่ะ ว่าข่อยน่ะบ่มีเชื้อไทรอยด์ ว่านี่แหมพี่น้อง อัศจรรย์คักอัศจรรย์แน่ จนว่าข่อยงึดนะคะ ว่ามันเป็นไปได้จั่งใด ข่อยรักษาไทรอยด์มาตั้งว่าก่อนที่สิพ้อพ่อใหญ่นี่ก็เป็นปี 2 ปีแล้ว มาอยู่นี่ก็อีกปีหนึ่ง จนหมอน่ะ นัดมื้อสิไปผ่า แล้วข่อยก็บ่ผ่า หมอจนบอกว่าคันปล่อยไว้โดนอาจจะเป็นมะเร็ง จนข่อยคิดว่าข่อยสิมารักษาผ่าตัดอยู่ประเทศสวีเดน บัดนี้พอข่อยน่ะมุ่งหน้าต้องการที่สิหาเงินส่งบ้าน หาเงินส่งให้ลูกให้เต้าให้แม่ได้กินได้ใช้ ข่อยก็ลืมเรื่องเป็นไทรอยด์เลย แล้วทีนี้ข่อยมารักษาตัวเองด้วยการบำบัดแบบชีวจิต กินอาหาร กินหมากไม้ผลไม้ กินน้ำปั่นผักผลไม้ แล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็เล่นโยคะ ฝึกสมาธิ ก็ไทรอยด์หายแหมพี่น้อง อัศจรรย์คักอีหลี อันนี้น่ะ คือมันเกิดขึ้นกับข่อยนะคะ ถ้าผู้ใดบ่เชื่อข่อยนะคะ ข่อยน่ะอยู่จังหวัดขอนแก่น อยู่บ้านหนองแวง หมู่ 14 จังหวัดขอนแก่น ไปถามเลยนะคะว่าข่อยน่ะเป็นไทรอยด์ก้อนอยู่คอนี่ท่อหน่วยไข่เลยนะคะ คนรู้จักข่อยเบิดนะคะ อยู่ในอำเภอหนองนาคำนะคะ เพราะว่าข่อยเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านมาก่อนนะคะ ข่อยป่วยเป็นไทรอยด์เกือบจนหมอนะนัดมื้อผ่าตัดนะคะแล้วข่อยก็ตัดสินใจบ่ผ่าตั้งใจสิมารักษาอยู่สวีเดน แต่ก็บ่มีเวลาบ่มีโอกาส เพราะว่าต้องตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะแล้วข่อยก็มารักษาตัวเองด้วยการใช้ ชีวจิตในการรักษาการบำบัดโดยธรรมชาติ เฮ็ดให้ข่อยหายจาก โรคไทรอยด์นะคะ เพราะว่าไปตรวจแล้ว บ่มีเชื้อบ่มี ไทรอยด์หลงเหลืออยู่เลยนะคะพี่น้อง มาดามบ้านนอกอยากจะบอกแฟนคลับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะว่าการออกกำลังกายนอกจากสิเฮ็ดให้เฮามีสุขภาพดีแล้ว ผิวพรรณเปล่งปลั่งแล้ว ยังเฮ็ดให้เฮาน่ะรักษาโรคภัยได้นะคะ หันมาออกกำลังกายกันนะคะ อยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีค่ะด้วยความห่วงใยจากมาดามบ้านนอกนะคะ อยากสวยสดใสยิ้มหวานๆแล้วก็มีสุขภาพจิตดีก็หันมาดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ กินอาหารที่มีประโยชน์ กินผักผลไม้หลายๆ แล้วก็คิดบวกนะคะ มองโลกในแง่ดีนะคะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ข่อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อยากให้ทุกคนน่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อยากให้กดแชร์กดไลค์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอก สู่ชีวิตในต่างแดนต่อไปนะคะพี่น้อง ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ